ครับก็วันนี้ก็บรรยากาศ การแลกสินค้านะครับด้วย pi 100%แท็กซี่ก็ จ่ายด้วย pi นะครับ นี่ก็บรรยากาศในการ รับสมาชิกที่เข้ามาร่วมงาน
จ่าโรจน์นะครับจ่าโรจน์ที่
บรรยากาศรอบข้างนะครับ
มี น่าจะ
บรรยากาศรอบข้างก่อน
เป็นปลาแห้งนะครับเป็นปลาแห้ง
ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง
ถ้าคนใต้
เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์แต่ละร้านนะครับ สินค้ามากมายครับ pi 100%นะครับ แล้วก็
แล้วก็พริก
มีเงินผสมด้วยนิดหน่อยเป็นบางร้านนะครับ ชมอากาศคร่าวๆสวัสดีครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศคร่าวๆ
เพื่อนสมาชิกที่มาแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ตกลงก๋วยเตี๋ยวว่าไง
ทั้งคนใหม่คนเก่า
กำลังมา
มาที่โต๊ะประชาสัมพันธ์โต๊ะด้านหน้าได้เลย
ครับดูบรรยากาศ รอบข้างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ระบุว่าร้านไหน100%แล้วก็ร้านไหนมีตัง ผสมด้วยนะครับ
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกำลังมานะครับก๋วยเตี๋ยวกำลังมา
ครับก็ สมาชิกกำลัง เริ่มเข้ามานะครับ ครับมีทุกอย่างนี่ก็ ฝั่งนี้จะเป็น pi 100%
ฝั่งนี้เป็นของ ชุดของภาคกลางนะครับชุดภาคกลางก็มีหมวกนะครับ
pi 100% นะครับ ชีวพันธุ์นะครับ ล้างสารเคมีในดินแล้วก็บำรุง
มีหมวกมีเสื้อ
ดินเพื่อให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ทุกอย่าง pi 100%หมดครับของภาค ตะวันออกนะครับ
ไม่มีอยู่แล้วเนี่ย
ภาคตะวันออก
น้ำมัน
บรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันไหน pi 100% มั้งครับเนี่ย
เรามีหมวกนะครับท่านใดที่ชอบหมวกนะครับก็สามารถที่จะ
อันไหน pi 100%
เอาไปชุดหนึ่งใช้เดี๋ยวแม่บานเลย
มาดูนะครับมาดูถ้าชอบหมวกก็สามารถที่จะ
ไอ้นั่นมันเยอะ
ให้สแกนแล้วเหรอ
เดินมาดูได้
ให้สแกนแล้วเหรอ
ใครชอบหมวก
ไม่ออกเลย
นี่ก็เป็นกาแฟ สำหรับต้อนรับสมาชิกที่มางานนะครับ สแกน pi 100%หรือให้ฟรีไปเลย แล้วมาสแกนกับผมคนเดียว โอเคสนับสนุนในการ ได้ทานฟรีนะครับ มาต้องมีของกิน อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับ ของเรานะครับที่มา ช่วยเหลือนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ
เอาไปเรียง
หมูตุ๋น นี่ก็เจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ นี่
พี่น้องเอาน้ำไหม ไม่เอาพี่มี มะพร้าวอยู่ไอ้แม่
ครับก็วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวฟรีประมาณ200กว่าชามนะครับ
เนี่ยต้องถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ไม่ไหวถ้วยใหญ่ไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับคือที่แสดงนะครับ
ครับวันนี้ก็บรรยากาศต่อ
วางแป๊บนึงไม่เป็นไร
รับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นฟรีนะครับ ตุ๋นฟรี ตามที่ผู้สนับสนุนนะครับ ผู้สนับสนุนสวยมากครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก ครับเชิญครับเชิญ เชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวโฆษณาเลย
ขอให้
ไปทั่วประเทศ
ผู้สนับสนุนเจริญเจริญนะครับ
เดี๋ยวไปทั่วประเทศ
นี่ท่านมาเลี้ยงฟรีนะครับ
เดี๋ยวไปทั่วประเทศค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณมากสำหรับงานนี้ครับ เรียงแถวเข้ามาครับตองหนึ่งตองหนึ่งเรียงคิวหนึ่งคนหนึ่งคน ทานฟรีนะครับโอเคครับ อร่อยมากครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับ สนับสนุนจาก จังหวัดนครนายกนะครับ แม่ครัวใหม่ อร่อยมากอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากผมรอบกินไปแล้วชามหนึ่งยังไม่เบิดร้อยทีมงานกินก่อน ลวกเลยลวกเลย
ประธานและภาคกลางลงมือเองเลยครับ
เอาหันหน้ามาหันหน้ามาเชิญครับเชิญ เอาหันหน้ามา
เหมา
อ๋อ
ประธานภาคกลางบอกก่อนนี้อาชีพนี้มาก่อนแล้ว
มานั่งรออยู่แล้วนะคะ
ก็บรรยากาศ ในงานนะครับบรรยากาศในงาน
ใหญ่นั่งรออยู่แล้วนะคะค่ะก็ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะเราจะเริ่มเข้าพิธีการนะคะ
คนก็กำลังจะ เข้าพิธีการนิดนึงนะครับ
ค่ะ เดินเชิญนั่งด้านหน้าเลยนะคะ
เขาก็มาดูบรรยากาศ
คุณพิมทิพย์ผู้แดงขอเรียนเชิญค่ะ
การจัดงาน
ขอเรียนเชิญ
PI 100% นะครับ
ท่านอาจารย์ถาวรสัญจรเลิศด้านหน้าเลยนะคะ
ในจังหวัดนครนายกนะครับครั้งที่ 3
ค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เทิดศักดิ์ประมาไทยสงฆ์
ขององค์การเครือข่าย PI
ด้านข้างเวทีด้านหน้าเลยนะคะ
เพื่อพัฒนาชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับ วันที่ 12
ค่ะขอเรียนเชิญ จ่าตรีพลวิวัฒน์วิจิตรวารี
ตุลานะครับ
pi 100% นะคะค่ะเพื่อให้ระบบของ ระบบนิเวศเดินนะคะมีทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะคะค่ะ และนำมาใช้จ่ายระหว่างผู้บุกเบิกนะคะค่ะและเพื่อให้สมาชิกในองค์กรของ pi เพื่อพัฒนาชุมชนแห่งประเทศไทยของเรา กำหนดเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน ต้องมีนะคะต้องมีศูนย์เรียนรู้นะคะที่ท่านประธานบริหารได้ จัดไว้นะคะ หนึ่งก็คือต้องมีศูนย์เรียนรู้ทุกหมู่บ้านนะคะทุกตำบลทุกอำเภอและทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยของเรา สองเพื่อให้พี่น้องประชาชน มีอย่างน้อยนะคะครอบครัวละ1พายนะคะ มีหลายท่านนะคะที่ขุดครอบครัวหนึ่งมี5ท่าน
อำเภอ ประธานตำบล
ประธานหมู่บ้าน ทั้ง 70,000 กว่าหมู่บ้านที่จะต้องเกิดขึ้น เป็นศูนย์เรียนรู้และ คลังอาหาร
นะพี่วิโรจน์อยู่นู่น
ให้กับพี่น้องประชาชนทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะครับ ฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าภาพทุกพื้นที่คือ อาจารย์ พรพันธ์ ประธานจังหวัดนครนายกแล้วก็
บรรยากาศ
อาจารย์วิโรจน์
ในงานนะครับ
นะครับ ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ ต้อนรับพี่น้องประชาชน คนทั่วประเทศทั้ง 77 จังหวัดที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็เรียนประธาน หัวหน้า หรือผอ.กรมน ทั้ง ไม่ได้ทราบชื่อต้องขออภัยด้วยนะครับก็ที่ท่านได้มาร่วมงานในครั้งนี้ เพื่อมาดูการทำงานของชุมชน
ยังไม่หมด นะครับ ฉะนั้นดร.นิโคลัสเนี่ย เขาสร้างแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา ให้เรามาครอบครองฟรีโดยไม่เสียเงินสักบาทหนึ่งนะ ธรรมดาแพลตฟอร์มพวกนี้ เราไม่ได้ครอบครองนะครับ เราไม่มีปัญญานะแพลตฟอร์มตัวนี้ จะอยู่ที่ไหนครับอยู่กับที่นายทุน นายทุนเอาไปหมด เราไม่มีปัญญาไปครอบครอง นะครับ ดูเหรียญสมัยก่อนนะเหรียญ
เรียนสูงนะครับผมเรียนแค่ป .4 ผมเรียนแค่ป .4 ผมพูดยังไม่อายทำไมผมได้รู้ เพราะการรู้มันไม่ได้อยู่ที่การสอนแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ในมือถือของท่านทุกคน ท่านพยายามเข้าไปศึกษา พวกเราโดนตอนนี้เขาเปิดตาให้พวกเราแล้วเปิดให้เรารับแล้ว ไม่งั้นพวกเรา จะเป็นหนี้ ชั่วลูกชั่วหลาน นะครับเป็นหนี้ชั่วลูกชั่วหลาน ฉะนั้นเราถึงได้รวมตัวกันประธานทั้ง6ภาคคือ เราที่ก่อตั้งขึ้นมาคือมีจิตใจเดียวกันนะครับมีจิตใจเหมือนกันที่จะร่วมกัน ก็เลยตั้งประธาน6ภาค ประธาน77จังหวัด
สร้างมาให้ชุมชนของเรา ช่วยขยายเครือข่ายไม่งั้น ดร.นิโคลัสมาไม่ถึงประเทศไทยหรอกครับโครงการเนี่ยตอนนี้เขาขุดกันทั่วโลกแล้วฮะ ขุดกันทั่วโลกแล้วฮะ นะครับฉะนั้นงานนี้คนที่มีบุญเท่านั้นนะที่จะได้ครอบครองเหรียญฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้นะผมบำรุงอภิเดชนะครับประธานองค์การเครือข่าย pi เพื่อพัฒนาชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ
ขอเชิญครับ เอาละครับ เดี๋ยวกำหนดนะครับประมาณ วันที่1 มกรา <laughs> ให้หลังปีใหม่หลังปีใหม่นะ เดี๋ยวเราต้องรีบกำหนดนะอย่าช้าเพราะว่าทุก สุดยอด มาแล้ว
ไม่ต้อง